ที่นี่บ้าน
หนองหัววัว
ตำบล
โคกสี
จังหวัด
ขอนแก่น
รู้สึกว่าชาวบ้าน
ขยันที่สุด
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทำงาน
ดูนามสกุลด้วยครับ ยังต้อง ประทับว่าพงโคกศรี <laughs> เปลี่ยนบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยเกิดมาชีวิตนี้ <laughs> ต้องอยู่บ้านนี้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
พอ เมฆฝนหายไปนะครับฝนฟ้าหายไปความร้อนก็มาเยือน นี่คือเรายืนอยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่น
บ้าน
หนองหัววัว
หนองหัววัว เมื่อกี้ผ่านมามีบ้านหนองหัว
ควาย
<laughs> ก็พี่น้องก็อยู่กันมานานแล้วนะครับโดนแล้ว แล้วสิ่งที่เราน่าชื่นชอบชื่นชมก็คือบรรดาผู้นำท้องถิ่นนะครับก็พยายามให้พี่น้องได้มี รายได้พี่น้องได้มีงานทำในการเอามาหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็ก ที่เกิดขึ้นมานะครับก็มีโรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยมอาจจะไม่มีนะต้องไปเรียนในเมืองกัน
ค่ะต้องไปโคกสีค่ะโคกสี
ครับ ก็อย่างน้อยเราได้สิ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ให้กับขอนแก่นในแบรนด์รติรสนะเมื่อกี้โค้ดไปแล้วแบรนด์รติรส เป็นไข่เค็ม นะครับถ้าลพบุรีมีไข่เค็มดินสอพอง ที่หนองหัววัวก็ต้องมีไข่เค็ม
อันนี้ รติรสค่ะทำจากดินจอมปลวกค่ะ
ที่ ทางจะดินจอมปลวก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ จอมปลวกจะถูกขุดหมดแล้วเอามาทำ ไข่เค็มใช่ สุราษฎร์ธานีมีไข่เค็มชัยยา ที่นี่นะครับหนองหัววัวของเราก็มีไข่เค็ม
รติรส
รติรสไข่เค็มที่ทำมาจากดิน
ดินจอมปลวกค่ะ
นะครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมันสร้างมูลค่าให้เยอะไหมครับไข่เค็มที่ออกไปจากนี่ประมาณ
ก็ ทำประมาณเดือนละ 7,000 ฟองอะค่ะ
7,000 ฟองต่อเดือนนะ
ค่ะต่อเดือนค่ะ
ขายฟองละ
ฟองละถ้าขายปลีกก็ประมาณ8 บาทค่ะถ้าขายส่ง7 บาทค่ะ
เอา8 บาทคูณ 7,000 นายก เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ ที่นี่ไม่มีเป็ดสักตัวไปเอาไข่ไหนมา
ก็ชาวบ้านเลี้ยงเป็ดอะค่ะ
โอ้ชาวบ้านเลี้ยงเป็ดด้วยนะ
มันจะ
ฮะ
มีบึง
อ๋อเลี้ยงทุ่งนา
มันจะมีบึงหลังหมู่บ้านนะคะประมาณ308ไร่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้านเราค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย ท่านก็ขายเป็ดด้วยขายไข่ด้วย
ค่ะ
นะสุดยอด
ก็ซื้อจากชาวบ้านกลุ่มซื้อจากชาวบ้านมาทำที่กลุ่มขายนะคะก็ให้ชาวบ้านได้รายได้ด้วยอะค่ะ
ด้วย นะครับเรียกว่าครบวงจรเห็นไหมครับ
ค่ะ
พี่น้องขยันขันแข็งดี และที่นี่ยังได้รับการส่งเสริมจากภาคราชการครับขยายแอดเปิดประตูแอด เราจะเห็นแปลงนาเป็นแปลงนา
แปลงนาของประธานนะคะ
ของประธาน
ค่ะ
เขามาส่งเสริมให้เราปลูกข้าวอะไรนะฮะ
นา ฤดูนาปีเราปลูกข้าวกข6ค่ะ
ก็หก
ส่งกลับให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
ที่
ที่10 เกตขอนแก่นนะคะ
17 ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขยายพันธุ์ข้าวนี่เขาก็เอาไปขายให้กับชาวบ้านต่อไปขยายทำพันธุ์
ค่ะ
นะ เขาให้ราคาดีกว่าการปลูกขายส่งลงสีไหมครับ
ให้ราคาดีค่ะ ปีถ้าอย่างที่เราขาย ลงสีปัจจุบัน7 บาท เราขายส่งศูนย์ก็ประมาณ13 บาทค่ะ
อ๋อนะครับ แต่ว่าเขาจำกัดใช่ไหมไม่ให้เราปลูกเยอะ
มันจะเป็นโควต้าแต่ละปีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อย่างหนองหัววัวปีนาปีที่แล้วก็ทำประมาณ527ไร่อะค่ะ
อ๋อ
เงิน เป็นกข6ราคาประมาณ19 บาทนะคะ
อืม
ก็เงินเข้าในหมู่บ้าน
อืม
ประมาณปีละ ฤดูนาปีก็ประมาณ5 ล้านกว่าบาทนะคะ ค่ะฤดูนาปีเรามีเงินเข้าหมู่บ้านประมาณ5 ล้านบาทค่ะ
โอ้
เรามีอาชีพเสริมคือทำไข่เค็มค่ะไข่เค็มรัตติรสเงินเข้าหมู่บ้านประมาณเดือนละ40,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้ นี่เป็นเพียงส่วนเดียวนะครับที่ พี่น้องมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาแต่ว่าชาวบ้านส่วนอื่นก็ยังมีสัมมาอาชีพอื่นๆ
การปลูกผักค่ะ
ปลูกผักอีกนะฮะ
ค่ะ
ไปป้อนตลาด
ตลาด ในขอนแก่นล่ะค่ะตลาดศรีเมืองทองตลาดบางลำพูนะคะ
ครับ
ก็จะมี
ครับ
แม่ค้าในหมู่บ้านที่รวบรวมแล้วก็ นำส่งที่ตลาดค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วนี่คือไข่เค็มทอด
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาวสองฟองใช่ไหม
ค่ะ
สองฟองอ่ะ ไข่เค็ม <laughs> ไข่เค็มนี้นะครับ กินแล้วจะเหาะได้ กินแล้วจะเหาะได้ <laughs> สจมาไข่เค็มและติดรสนะครับกินแล้วเหาะได้ของดีของดังเมืองขอนแก่นเอาสจกินก่อน เอาโดด
เออ
โดดอีก
เออ เออ
เอาไข่เค็มกินแล้วห่อได้เอ้า ไข่มันแรง
โอ้น้ำหนักลดเลยอ่ะ
อันนี้แค่ อันนี้มันแค่ไข่ขาวนะ
ทำไมเค็มจังอ่ะ
ไข่เค็มสิมันไข่เค็ม ยังมีไข่แดงครับ ไข่แดงให้พลังมากกว่านี้
นายกมากินหน่อย
นายกกินไข่แดงนี่แหละ
นายก
นายก เอาเปลี่ยนช้อนแล้วนายกจะกินไข่แดงมา ไข่แดงและติรสนี่ จะให้พลังมากกว่าไข่ขาว กินแล้วอยู่เฉยไม่ได้จะวิ่งวนไปวนมา วิ่งวนไปวนมา วิ่งเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชนที่เลือกเราเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
อ้าวฉะนั้นเอาเลยฮะท่าน
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านนะ เอาวิ่งวนไปวนมาเพราะว่ามาออกแรงเอาวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งนี้อีกรอบอีกรอบ วนไปวนมาเอา <laughs> อีกรอบอีกรอบ <laughs> กินน้ำฉะนั้นไข่เค็มรติรสนะครับ
นี่น้ำ
ไม่ธรรมดาเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ของคนขอนแก่นผลิตออกไปจากบ้านหนองหัววัว
ผู้ใหญ่บ้านหน่อยผู้ใหญ่บ้านใหม่อ่ะ
มาผู้ใหญ่ไหนอ่ะผู้ใหญ่บ้านทำงานนี่
มาผู้ใหญ่บ้านใหม่ปุ๊บ
เพิ่ง
ป้ายแดง
มา ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าไข่แดงไข่ขาว ไข่ขาว ไข่ขาวต้องโดดนะ ไข่ขาวโดดเอาผู้ใหญ่บ้านนะครับทำงาน เอาโดด เอาโดด โดดนะ เอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกินกันไปแล้วโดด โดดอีก เอา อันนี้เป็นผู้ช่วยป่ะ
ครับ ไข่ขาวนี่นอนได้เห็นปะ
ผู้ช่วยที่อื่นนะครับเขาเลือกกันนี่ เขา ใช้เงิน เป็นหมื่นๆนะครับที่ได้มาของเราได้มาโดยง่าย ใช้เงินไหม
ใช้หน่อยๆ
<laughs> บันทึกว่าติดเลยติดคุกเลย <laughs> ไม่ได้ใช้ดิ
ก็ไม่ได้ใช้ดิ
<laughs> โดดไหม
โดด
โดดก่อนเลย <laughs> กินก็ต้องโดดสูงกว่านี้นะ
นะ
เอา กินแล้วโดดสูงกว่านี้เอา สูงกว่าเมื่อกี้ <laughs> ครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของพี่น้องที่บ้าน
หนองหัววัว
หนองหัววัว ตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลโคกศรีค่ะ
ตำบลโคกศรีมีนายกมาช่วยงานอยู่ทำงานให้พี่น้องอยู่นะครับอำเภอเมืองจังหวัด
ขอนแก่น
ครับบ้านหัวนะครับเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับที่หลายๆหมู่บ้านต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ทำกลุ่ม อาชีพหลากหลายอาชีพนะครับยกตัวอย่างนะครับส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็กลุ่มไข่เค็มนะครับซึ่งทำให้เกิดรายได้กับหมู่บ้านแล้วก็กับชุมชนนะครับแล้วก็ทางอบต.โคกศรีก็ จะพยายามส่งเสริมกลุ่มอาชีพเหล่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
นะ สิ่งดีๆมีมาในบ้านเรานะครับ ทีนี้บางคนไม่รู้ว่า ไข่นี้มายังไง
ไข่
เอาไข่ออกมาร้องกับกับ เอาเด้อ <laughs> นี่ครับ อันนี้รถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวข้าวแถวบ้านเรานะเขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่
ไร่ละ500 บาทครับ
500 บาท ถ้าเกิดในอดีตคนเกี่ยวไร่เท่าไหร่
ตอนนาปีก็700ครับนาปีนาปัง500
เหรอ คนเกี่ยวแพงกว่า
ครับ
เพราะนั้นรถเกี่ยวถูกกว่า
ครับ
เคยมีไหมเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเบี้ยวไม่ให้ค่าเกี่ยวเขา
ไม่เคยมีหรอก
เหรอ
ครับ
ที่นี่ไม่มีนะ
ครับ
เห็นที่อื่นมีนี่
แต่ที่นี่มี นายหน้าเขาเป็นคนเก็บให้
อ๋อไหนนะเขามา
ครับ
ติดต่อก่อนนะ
ครับ
เป็นกระบวนการเข้ามา
ของเราจะใช้รถดำรถเกี่ยวค่ะ
อ๋อรถดำรถเกี่ยวอะไรใช้
ค่ะ
แล้วมันแพงไหมต่อไร่
ถ้าเป็นรถเกี่ยวนี่ก็ประมาณไร่ละ700ค่ะ
เหรอ รถเกี่ยว700อันนี้ก็บอกรถเกี่ยว 500
ค่ะ ถ้านาปี500 ถ้านาปัง500ถ้านาปี700ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าข้าวนาปีมันจะเกี่ยวยากกว่าข้าวนาปัง
อ๋อ ครับครับ <laughs> ไปหนวดไปหนวด <laughs> ละ รับน้องคนทำงานนะ
ค่ะ
มาช่วยกัน <laughs> ชอบไหม <laughs> เอาหัวเราะได้ <laughs> มาโดด โดดด้วยเอา ขอนแก่นวันนี้นะครับ ก็มีความเจริญเจริญบ่ ไม่ว่าภาคการเมืองท้องถิ่นไม่ว่าภาคราชการนะครับ ก็เข้ามา ส่งเสริม อาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องอยู่ตลอดเวลาแม่นบ่ มาฟังท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ จะชี้แจง <laughs> ถึงความกินดีอยู่ดีของพี่น้อง ท่านโฆษกครับเชิญฮะ
ครับ ก็สวัสดีครับ พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน โดยเฉพาะวันนี้นะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีได้มาร่วม และก็ท่านรองนายกท่านผู้นำหมู่บ้าน ผมสจ.จรูญอวยนอก ซึ่งก็เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่น นะครับ วันนี้ก็มาดีใจกับพี่น้องบ้านหนองหัววัว นะครับ ที่ได้ มีรายการนะครับของท่านคำรณหว่างมังศรี ได้มานำเสนอและที่สำคัญที่สุดนะครับ โครงการที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวก็ดี ไข่เค็มก็ตามนะครับ เป็นลักษณะที่หมู่บ้านร่วมสมัครสมานสามัคคี ซึ่งจะมีหลายกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนข้าราชการตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนะครับปลัด และส่วนท้องถิ่นนะโดยการนำของท่านนายก ธนศักดิ์ร้อยพาซึ่งเป็นนายกใหม่ป้ายแดงนะถือว่าสุดยอดนะครับ ก็จะได้จัดสรรงบประมาณครับโดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นะครับ ท่านก็ได้จัดสรรงบประมาณทุกปี สนับสนุนไข่เค็ม นะไข่เค็มที่ชื่อ รัตติรสนะครับ แต่เราจะเรียกในนามหนองหัววัว นะก็ถือว่าเป็นการคุ้นเคย ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนนะครับ แต่ละส่วนร่วมด้วยช่วยกันและเพื่อที่จะให้พี่น้องของเราได้มีเศรษฐกิจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวนะทราบข่าวว่าก็ได้ราคาดีหลังจากเก็บเกี่ยว นี่เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องส่วนหนึ่งโชคดีของตำบลโคกศรีโดยเฉพาะบ้านหนองหัววัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ ถือว่าต้องขอขอบคุณนะโดยเฉพาะสื่อ ที่ได้มาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราโดยเฉพาะพี่น้องขอนแก่นได้รู้จักว่าที่บ้านหนองหัววัวมีอะไรและทำอะไรและอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าผมพูดไม่จริงให้เอาน้ำมาล้างมือผมเลยครับ
เอามือมา อบอุ้ม ดูแล คุ้มครองตั้งแต่วัยเยาว์ทั้งนี้เพื่อสร้างให้ชีวิตเขามันแกร่งต่อไปในอนาคตแม่นบ่ ไม่ว่า เด็กไม่ว่าวัยรุ่น ไม่ว่าคนวัยทำงานคนเฒ่าชแลแก่ชราเราจะดูแลพวกเขาให้บ้านนี้ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วเราจะกลับไปพิจารณาไม่ให้หมาเป็นขี้เลื้อนใช่ไหมครับ ใช่ครับเราต้องดูแลให้หมดนะ <laughs> ก็นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับของคนที่บ้านหนองหัววัวไปทำงานกรุงเทพด้วย กลับมาที่บ้านแล้วก็ทำงานด้วย นะเป็นไงครับถ้าเทียบถึงไปทำงานกรุงเทพแล้วก็มาทำนาไว้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นสองทางรายได้
คือถ้าทำงานอ่ะมันก็จะมีรายได้เป็นเดือนใช่ไหมคะแต่ถ้าทำนามันก็จะมีระยะเวลาประมาณ3เดือนหรือ4เดือน ถึงจะได้ผลผลิตค่ะ คือมันก็จะมีข้อแตกต่างคือว่า เรามีเงินเดือนกินจริงแต่ว่าบางครั้งเราจะไม่มีเงินเก็บ ค่ะ ก็เลยต้องมาทำอาชีพเสริมในการทำนาค่ะ
ก็ยังมีที่นาของเราที่กี่ไร่ที่นี่
มีทั้งหมด8ไร่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่านะครับรายได้ก็ต้องหลายทิศทางจะพึ่งรายได้อย่างใดอย่างเดียวอย่างหนึ่งไม่ได้ แล้ววันนี้คนเราต้องมีหารายได้กันหลายทิศทางนะฮะ
คำขวัญของหมู่บ้านหนองหัววัวของเรา ไข่เค็มรสเด็ดเมล็ดข้าวพันธุ์ดี มีสายใยรักในครอบครัว ไม่มั่วยาเสพติด ดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ดีใจได้ไปขอนแก่นและนี่คือดินแดนของเมืองอีสานพื้นที่ราบสูงมีตำนานแก่นนครคือบ้านของหมู่เฮา อยู่ดีกินดีกันมานานเนานี่แหละหมู่เฮาเอ้าชาวขอนแก่นเอ้าเตเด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  เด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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง